ก็แดดดีดีจ้ะ เดี๋ยวยายโสยางนำทางไปก็สิไปเขาพูนกาว่าสิไปเขาพูนพ่อเฮ็ดกระเจ็บเพิ่งสิจ้ะ พ่อเฮ็ดกระเจ็บไปนำทางจ้ะแต่ว่าสิไปเขาพูน แต่จุ่มแรกแหกหมานจะอยู่ข้างทางพอดีพอดีเลย เนี่ย บ่มีผู้ใดเอาโอ้ยหักซ้ำได้ได้ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิเหี่ยวตายก่อนจะเก็บก่อนนี่ เก็บก่อนเก็บก่อน ดอกอยู่ข้างทางพี่น้อง เอาเริ่มเก็บไปแต่พี่เลยเด้อ เริ่มเก็บไปแต่พี่เลยจ้ามันแล้วมันแล้ว อันนี้ได้อยู่จ้ามีแต่ดอกอ้วนๆนี่ โอ้คือหากินง่ายเถอะเนาะบาทนี่หากินอยู่ข้างทางนะเพิ่นกำลังสิโป่งขึ้นจ้าอยู่ข้างทางกับบ่ขี้ไล่เด้อดอกอ้วนอยู่จ้านี่ ดอกอ้วนอยู่ ขาใหญ่อยู่นี่ได้อยู่นี่ อืม ได้ได้ เป็นแม่นหมดเลยจ้ะ ผู้ใดก็ล่วงเขาป้าเขาป้าหมดเนาะ คือบ่เจ็บเอาแน่บ่สิว่าเนาะจ้ะ มากันสองคนคือเก่าจ้ะแตกตุมุติมิตุปุติปิอยู่พุ่น โอ้ย เอาเอาจ้ะเอาโอ้ยนี่บัดขึ้นมานำ ก็ซ้ำนี่แหละจ้ะเฮ็ดปลาได้ก็ทำซ้ำกันหมดจ้ะนี่ ก็สิใหญ่แน่ซ้ำเงินเหรียญหาเหรียญสิบนี่แหละจ้ะ พี่น้องมาเจออีกแล้วหนึ่งหมู่พุ่นน่ะเห็นบ่ติดสายทางไปเลยพุ่นน่ะ ปาดที่โตบักโบ้บักเตียง โอ้ยคือนั่นใหญ่แถน้องเบิ่งเนี่ย เสียดายเพิ่นบ่ใหญ่ทันกันหมดจ้ะ อีกจ้ะพี่น้อง โอ้ย ก็สิเรียกเอาตั้งแต่พ่อเอาได้จ้ะ ซุมนี้จงไว้ให้เพิ่นใหญ่ก่อนนี่ ผ้าแผ่นดินเพิ่งด้วยจ้ะ นี่ก็ได้อยู่จ้ะนี่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่นี่ เอา มันมันยายโสเหยียบดิ บ่ได้เหยียบหรอกเนาะ กันเหยียบบ่เป็นสภาพนี่ โอ้ยคุณพี่น้องเว้ย อันนี้น่าจะได้หมดอยู่นะนี่เอาเบิดเลยเนี่ย ขาเป็นยาวอยู่เนี่ย อากลากเลยจ้ะ หัวหักหัวลั่น เป็นไรก็บ่เป็นคอยจ้ะ อันนี้สิจงเพิ่นไว้สักก้อนจ้ะนี่ หลายหลายคุณ คุณน่ะ ถ้ามันใหญ่นี่เฮาหาไปบ่เบิดเลยเปิ้นเลยนี่ หลายแห้ง แต่อันนี้ก็ได้อยู่นี่ อันนี้ ก็ได้อยู่เนี่ย เป็นไงพี่กัน ป๊าดนี่คืออ้วนค่ะเห็นอ้วนตุปุเลย อ้าวแจ็คพอตเด็ดแจ็คพอตเด็ดเบิ้ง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 พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น ปื๊ดตัวเด็ดเด็ดเก็บปนได้จ้ะ มึงนี่แม่นหมดเลย ให้ส้มให้ส้มให้ส้มจ้ะ โอ้ย จังสินี่เก็บอยู่เบิดมือเลยนี่บ่กินข้าวกินน้ำก็ได้นี่ มันมันมัน คุณน่ะ ดอกน้อยๆมันอันง่ายขึ้นมาน้ำจ้ะมันควายเอาออกก็บ่เป็นควายหายใจจริงคนเราออกมาก็ได้เก็บเอาเสียดาย เอาจ้ะเอา เสียงรถไฟบ่นี่เปิ้นมันอยู่ใกล้ทางรถไฟบ่นี่ บ่รู้จักฮอดป่าเด้อมาเก็บใส่กันเลย พี่น้องเอ้ย รู้จักแต่ว่าป่าเห็ด ปื๊ดตัว ป่านี่แม่นจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเบิ่งคลิปยายโสเก็บเห็ดรัวๆไปได้อจ้ะเด้อเพราะว่ามื้อใดยายโสหยุดยายโสก็สิมา หาเลาะเห็ดจ้ะ หารายได้เสริมพิเศษจ้ะ หารายได้เสริม งัดขึ้นนี่ หารายได้เสริมจ้ะ คนเคยเข้าป่าแล้วอยู่บ่ได้ดอกจ้ะต้องเขา ไม่ได้บ่เนี่ย หมดไปหมดไปพี่น้องหมดไปหาซอยยายโสนะจ้ะ หมดหรือยังหมดหรือยังเอายุ่งกับกัดพ่อยุ่งบัดนี้ หลังอีกพี่น้องข้างหลังอีกยังบ่เบิดยังบ่เบิด ยังไม่หมดเลย เปิ้นหิวเข่าไปเปิ้น หิวเข่าไปหากินเขาเด้อเฮา เป็นล่มค่าปลาเห็ดดีเด้อเขาสิได้ซาได้ลือเด้อ ไปเอาผัวฝรั่งอยู่เมืองนอกจังไดจังเป็นล่มอยู่ป่าเห็ดไปด้วย ว่ามันไปเป็นคุณนายบ่แม่นเด้มันไปเก็บเห็ดขายบ่สิว่าเด้ ชีวิตจริงจ้ะ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครวะติแล้วพี่น้องเจออีกแล้วเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพูดน่ะ ป้าดโถเบิ่ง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 ยายโสสิให้เบิ่ง เต็มสายทางเลยดิจ้ะเต็มสายทางเลยนี่เลี้ยงเออเออนี่แม่นหมดเลยนี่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 เห็นบ่ พูด เป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นไปพูดนะ ยายโสเหอะออกไปให้เบิ่งจ้ะ น่ะ น่ะ ป้าตัว เก็บก่อนด้วยจ้ะเด้อ ข้าทายแต่คลิปบ่สิบ่ได้เห็ดจ้ะ เก็บเก็บ สะออนพี่น้องสะออน อยากให้เบิ่งน้ำกันจ้ะ โอ้ยดอกกำลังพอดีงามได้น้ำหนักดีดีเลยนี่ นี่ถ้าเอาไปขายนี่พอดีเลยจ้ะ อันซุมนี้บ่เอาจ้ะนี่ซุมนี้บ่เอาหน่อยโพดอันนี้เอาอยู่นี่ มันก็เป็นตาสะออนจ้ะ เห็นยังได้เป็นเส้นเป็นสายอยู่ไหม เออ เห็ดจังไดมันหลายโพดหลายโพดเลย หมานคักมื้อนี่หมานคักพูนน่ะพูนพูนพูน จกเอาจกเอาเลยจ้ะนี่จกเอาจกเอาเลยนี่ จกเอาปานจกเอาอีหยังเลยนี่ โพดโพบักโม่บักแตง โอ้ แดดกระแดดเห็ดกระไหล บ่เมียบ่หิวเขาวหิวน้ำจ้าถ้าเป็นลักษณะนี้ มีอีกจ้ะ ยังมีอีก แต่นี่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะจะค่อยมาเก็บเอาที่หลัง พี่น้อง เหลืองทั้งแผ่นดิน อีกแล้วจ้า เจออีกแล้วพุ่นน่ะอ้อมขางอ้อมแอวเลยจ้ะนี่ เบ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าสุดท้ายให้เบิ่งจ้ะ พุ่นน่ะเห็นบ่ นี่ก็ได้อยู่จ้ะนี่ ได้อยู่นะ ขาใหญ่อยู่ เรียกเอาจ้ะ ต้องเลือกเอา ถ้าขาบ่ยาวก็บ่เอา เพราะว่าเป็น ดอกน้อยถ้าทอเหรียญเหรียญอ่าห้าสิบตังค์เงินเหรียญอันนี้เขาก็เอาได้อยู่จ้ะนี่ นี่ซ้ำนี่ก็เอาได้นี่ ขาสวยอยู่เนี่ย หิวข้าวเลยเด้อหิวข้าวเลยเด้อเปิ้นเอ้ย ภาคก็สิเริ่มอันเริ่มค่อยลงค่อยลงแล้ว ปานนั้นว่าบ่หิวข้าวว่าที่ห้วยมันก็ลากก็เปลี่ยนได้เก็บเห็ดอะไรก็ได้เนาะ ได้ไหมนี่ ขายาวอยู่ก็เอารถจัน ได้อยู่ ปาดดอกนี้อยู่ผู้เดียว ดอกใหญ่ๆเลยอยู่คนเดียว เอาอยู่มองเป็นแปลนก็ออกบัดที่นี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องจุ่มนี่ แปลนเปลี่ยนมึงเนี่ย ค่อยๆค่อยๆยุ้มเอายุ้มเอาจ้ะ ไปยุ้มออกก็จักสิจังไหนเนาะมันอยู่น้ำกันจ้ะ มันก็ขึ้นมาถึง นี่มันละ ต้องได้เอาจ้ะ อีกยุ้มหนึ่งพี่น้อง ยุ้มนี้ยุ้มนี้ พูดอ่ะคันได้ออกออกเป็นเบื้องได้จ้ะนี่พูดอ่ะเป็นซ้ายไปหอดพูดเลยพูด เห็น ใช่หมดเลยพูดอ่ะ โอ้โถ พูดอ่ะ แต่พูดยอพิงกันเลยจ้ะ ป๊าดคันได้ออกก็ออกเป็นเส้นเป็นสายจะเฮ็ดอันนี้เนาะพวกเนี้ย เก็บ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  สะอ่อนจ้าก็สิไทยสะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง หยุมเอาหยุมเอาเลี้ยวเป็นแนวนี้เนาะอ๋ออ๋อยายสัวทับปะนี่ ถ้าตะทายคลิปเลยเดี๋ยวทับพี่น้องเอ้ย เย็บเต้าละหมองนี่บ่ได้ลูกง่ายใจเห็ดอันนี้ เห็ดมันปู บ่ให้เขาป้าจังได้เห็ดลายปานนี้เนาะ จุ่มไว้บ่ทันได้ไงจ้ะ มึงเนี่ย ยุ่งกะหลายพ่อยุ่งโอ้ย มาตอมหยังเนาะ เก็บให้ดีๆนะก็บ่ได้บ่ กำลังพอดีงามพี่น้องถ้าเอาไปขายก็กำลังได้น้ำหนักจ้ะ กำลังได้น้ำหนัก ออกที่มองเป็นแป้น เป็นจุ่มเป็นจุ่มนั่น เก็บไปเบิดจ้ะสั่งสิ จังสิจงไว้จ้ะ อันนี้ก็ได้อยู่นี่ ถึงเหลี่ยมแดด เหลี่ยมแดดเหลี่ยมแดด มันก็ได้อยู่ใครอยู่แดดดีอยู่มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้ะ แดดดีอยู่ ได้บ่อันจังสิได้บ่นี่ โอ้จังไงก่อน พี่น้องอีกจุ่มหนึ่ง หนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่ม เป็นซุ่มเป็นซุ่มอยู่จ้ะ โอ้ อันนี้น้อยอยู่ มือไปซุ่นแล้ว เป็นเป็นผู้หยุพี่เหอยู่จ้ะ ตอนนี้ยายโสก็มาฮอดบ้านเลยจ้ะพี่น้องตัดขายังบ่ทันได้แล้วเลยจ้ะ พอดีเพิ่นรถเพิ่นมารับก่อนก็เลยเอามาเลยเนาะจ้ะเนาะก็ได้พอสมควรเติบอยู่จ้ะ ได้พอสมควรเติบอยู่เนาะไปเก็บเห็ดป่าเดียวมื้อนี้ อ่ะยายโสคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า